ดีใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ร่วมรุ่นม.ปลายของเราเนี่ย
ถูกต้องค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเวลารวมตัวกันทีไรก็จะสนุกไม่เหมือนมาทำงานนะคะ
ค่ะ
อืม
มีคำถามว่าเกี่ยวอะไรกับเขา
ฮะ
ฉันเกี่ยวอะไรกับเธอสองคน
เกี่ยวสิ
เกี่ยวสิทำไมจะไม่เกี่ยว
ใช้อำนาจในทางมิชอบนิดนึง
ไม่ใช่เราคืออยู่ในรุ่นเดียวกันค่ะร่วมรุ่นเดียวกันม.ปลายเหมือนกันนะคะ
อ๋อลูกถ้าร่วมรุ่นเดียวกันถูก มปลายเหมือนกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะต่อเนื่องมาจากงานแพรวแชริตี้ แล้วก็รู้สึกว่าทั้ง คิมเบอร์รี่มากกี้แล้วก็ยาย่าได้รับเสียงต้อนรับดีมาก
ไม่ใช่คิมเบอร์รี่คือคนนี้
อ๋อก็ผิดขอโทษค่ะ
ฉันต้องเป็นมากกี้
มากกี้คิมเบอร์รี่ยาย่าก็ได้รับเสียงต้อนรับแบบอื้ออึงมากจากประชาชนทุกคนก็เลย
ค่ะ
แพรวก็เลยถึงขั้นจะต้องมีเราสามคนมาถ่ายหน้าปกค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ช่วยอุดหนุนซื้อกันเยอะๆเลยนะคะเล่มนี้ถ้าเกิดเล่มนี้ไม่เยอะเนี่ยพวกเราจกกันเลย
เรา นะคะ จะเหมาแผง ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
<laughs> อันนี้ขอลองกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็ช่วยกันอุดหนุนนิดนึงถือว่าเป็นการกุศลก็ได้นะคะ
อันนี้ช่วย ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
<chuckles>